มีใครกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ไหม ต้องร้านนี้เลย Snow Shop บริการกดผล Blox Fruits และ King Legacy rate แปด และยังมีบริการกด game pass rate แปด อีกด้วย และยังมีบริการกด map Anime Fighter rate แปด และยังมีบริการกดเพชร All Star ด้วย rate แปด ด้วยนะ และยังมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass สุดคุ้ม ต้องร้านนี้เลย Snow Shop
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมคิโมจิอีกแล้วนะ ก็ King Legacy แล้วก็อัปเดตแล้วนะทุกคนหลังจากที่รอมานานนะครับทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับว่าเราก็รอได้นะครับ แต่ว่าถึงจะช้าไปหน่อยก็เถอะนะ ก็มีผลแมมมอสแล้วก็อื่นๆมา แต่ว่าสิ่งที่พี่คิดถึงก็คือเจ้าทะเลนะทุกคน คิดถึงมากเลย อู้เห็นแล้ว ว้าว แบบมีเนี้ยมีหนังนะครับ แบบกระดูกนี่แบบให้เด็กเกียร์นะทุกคน พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบมันจะให้อะไรมานักหนานะแบบให้แต่พวกผลม่วงนะ tier สามบางทีก็เปิดได้ผลเขียวนะทุกคน ใครเคยเป็นบ้างบอกพี่ด้วยนะทุกคน แต่ว่าน่าจะเป็นทุกคนเลยนะ <laughs> ก็วันนี้นะครับพี่ก็ใช้ผลแสงมาล่านะทุกคน อุ้ยจูก่อนนี่มีขึ้นไปเอ้ย ฟีนิกซ์เหมือนฟีนิกซ์ขายด้วยนะตอนนี้ก็ใครที่ดูคลิปอยู่ก็เอ้ยไม่ทันดิ เออเขาว่าพี่น่าจะลงคลิปไปแล้วนะ แล้วก็ดับ X มัดนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนมียังนะ แต่ว่าการล่านี่ก็ง่ายๆนะ อัตราการออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันจะหาซานต้ายากหน่อยนะครับทุกคน โอเค โอ้ยความกระตุก ไม่เป็นไรทุกคน ก็รอบนี้ยิงไปดี ไม่โดนอ่ะเอ้ยโดนอยู่นะครับทุกคน บินออกมาไปแล้วจ้า บินอยู่สูงไว้นะทุกคน ปล่อย skill กระจกไอ้ไม่ใช่รับแสงพิฆาต เออโดน โดนแน่นๆเลยนะทุกคน กระจกยาตะ นี่ไงอุ้ยคิด skill ไม่ทัน <laughs> ไอชิบหาย ไม่เป็นไรนะทุกคนเจ้าทะเลใส่ไปนะทุกคน โอเค เดี๋ยวพี่จะรัดต่อไปใกล้ตายเลยทุกคน มาทุกคนเจ้าทะเลใกล้ตายทุกคน นี่กระจกยาตะไม่ใช่ลำแสงพิฆาตทำไมต้องโหลสอง skill นี้ด้วยทุกคนไม่เป็นไรนี่อุ้ยเจ้าทะเลตายแล้วทุกคน ตายเร็วมากกันนะ ที่จริงก็ตีอยู่นานเลยแหละ มา tier อะไร เฮ้ย tier สองเปิดคนที่สองอ่ะไม่เป็นไรทุกคนจังหวะนี้เฮ้ยเฮียอะไรเลยทุกคน อะไรวะเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเคียวเหรอเออไปหนึ่งนะเคียวหรือเปล่าวะไม่เห็นมีอ๋อรู้แล้วได้อะไรทุกคน ได้สามดาบมันทุกคน <laughs> พี่เทรดไปวันนั้น เทรดให้น้องอีกคนนึงไปสงสัยสามดาบมันดูดดวงพี่แน่เลยโอ้เสียใจว่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไรนะชีวิตเราต้องไปต่อนะทุกคนโอเคอ่าไปไหนดีอ่าไปล่าเจ้าต่อไปกันเลยนะครับผมโอเคครับทุกคนเมื่อกี้พี่ก็ได้ไปดูคลิปมานะครับเขาบอกว่าดาบอ่าสโมเกอร์นะครับมัน drop จากไอตัวนี้นะไม่รู้ว่ามันจะ drop จริงหรือเปล่าพี่ก็ตีมาแบบหลายตัวแล้วแหละไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะทุกคนโอเคอันนี้ยังไม่ได้นะอืมรอต่อไปนะครับทุกคนเผื่อแบบมีโอกาสได้นะไม่รู้ว่ามันจะ drop ตรงไหนนะแต่น้องๆเขาบอกว่ามัน drop ตรงนี้นะก็ลองตีกันดูไง ใส่มันไปอุ้ยเอ้ยอะไรอะไรเนี่ยเออเหมือนจะได้แล้วนะทุกคนกระบองน่าใช่นะกระบองสโมเกอร์นะเดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนะทุกคน อืมเหมือนจะใช่นะทุกคนเมื่อกี้พี่ไปดูใน YouTube มาแล้วนะชื่อเดียวกันเลยนะทุกคนเออไหนวะเอ้า หาไม่เจอว่ะทุกคนมันบั๊กหรือเปล่าวะน่าจะไม่ใช่ของแต่งนะน่าจะกระบองอย่างเดียวนะ drop ตรงนี้อืมไหนวะ เออโอ้นี่ไงเจอแล้วทุกคนนี่กระบองสโมเกอร์แบบหล่อเท่ smoke everyday เลยนะทุกคนหุ้มฮาคิก็เป็นแบบนี้นะ skill Z เฮ้ย skill Z นะครับทุกคนก็จะเป็นการเอ่อ ปล่อยคอร์นาโดไปข้างหน้านะครับผมส่วน skill X ก็จะเป็นการฟันรัวนะทุกคน โอเค ไม่มีอะไรแล้วเนาะ โอเคทุกคนไปล่าเจ้ากันต่อเลยดีกว่ามา ไอ้ทุกคนได้ tier สามมาเปิดกันเลยอันนี้ก็ตัดแบบละครไทยทุกคนเปิดมา อุ้ยได้รับอะไรเนี่ยรู้ว่าได้เคียวชิบหายได้อะไรวะอู้เหมือนจะได้ candy ทุกคนใช่ candy ที่เอาไปเสกบอสป่าวะทุกคนอันนี้คือ อ่าพี่เนี่ยอ่ะสดๆจาก stream นะครับอาจจะมีแบบอะไรติดอยู่แล้วก็แบบ อาจจะลกหน่อยนะทุกคนโอเค อู้เหมือนเราจะได้ที่เสกบอสว่ะรีบไปเสกบอสด่วนเลยนะทุกคนอันนี้ก็คือแบบพี่เพิ่งเล่นไงทุกคนก็ยังงงๆอยู่นะว่ามันใช้ทำอะไรบ้างนะทุกคนโอเคไปตีบอสใหม่กันเลยนะ โอเคทุกคนแล้วก็มาถึงแล้วนะไม่รู้ว่าจะมีใครมาตีกันเราอู้มาเยอะเลยนะรอบนี้ มาหวังว่าเราแบบจะได้แบบได้อ่าเขาเรียกว่าดาบใหม่นะครับพี่ก็ยังไม่รู้ว่าแอนิเมชันเป็นแบบไหนนะเขาว่าอัปเดตปุ๊บพี่ก็เข้าในเกมมาเลยนะทุกคนมา นี่แท่งเรียกบอสเอามาวางตรงนี้ใช่ปะอืมได้ปะวะเอ้ยได้แล้วทุกคนนี่บอสเกิดกินกุล่าเลยแล้วกันนะทุกคนเขาว่าแบบเพียได้ใช้นะทุกคนโอ้ดูดิคนมาเอ่อปล่อย skill Z ไปตามด้วย skill X นี่ไงอันนี้ก็อันดับ X มันมา combo แล้วทุกคน นี่กระทืบด้วย skill C คือพี่ไม่แน่ใจนะว่าบอสเนี่ยมันจะ drop อัตราการ drop ของกันเป็นยังไงนะต้องไปรอดูแอดมินเกมอีกทีนะว่าเขาจะ เปิดอัตราการ drop ของเท่าไหร่นะทุกคนแต่ว่าถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะทุกคน แล้วก็อีกอย่างนะทุกคนก็คือบอสมัน drop อะไรบ้างนะแบบพี่เห็นแค่ดาบนะในอ่า คนอื่นที่เขารีวิวกันเอ้ยเปลี่ยนภาษาชิบหายไปนึงนะอืมเปลี่ยนละโอเคเรียกกุลามาอู้ลูกสมุนมันก็มีว่ะทุกคนนี่ต้องตีลูกสมุนมันเอ้ยไอขนมขิงไล่ตีพี่ว่ะทุกคนไอชิบหายเอ้ยแต่เราก็ไม่หวั่นนะครับเพราะว่าเรามี เอฟ ซี ที่มาเล่นกับเรานะวันนี้อืมไป skill ไป นี่แน่อุ้ยเอาเหมือนจะปล่อยไม่โดนนะทุกคนนี่แล้วก็เราเรียก bubble wave นะ เรียก bubble wave มาเรียบร้อยไม่รอดแน่พวกขนมขิงนะทุกคนรอดปะวะนี่ไงคลื่นซัดนี่ต้องแบบนี้นะทุกคนโอเคงั้นเราไปตอนอ่าบอสใหม่ใกล้ตายนะทุกคน มาทุกคนบอสใหม่มันใกล้ตายนะครับทุกคนไปดับ X มัดไปจังหวะนี้ลำดาไปกด skill X อุ้ยไม่ตายว่ะทุกคนนี่มันถึกมากนี่ไงอุ้ยตายแล้วอะ ทำไมไม่ได้เลยทุกคน เกม bug หรือเปล่าวะ ไม่ได้เลยเลยอุ้ยเหมือนจะมีคนได้ดาบเหรอเฮ้ยมีคนได้ดาบ เกินไป เรายังไม่ได้เลยนะทุกคน เฮ้ยเราต้องไปล่าเจ้าแล้วก็หา candy มาเสกใช่ไหมโอเคได้ โอเคครับทุกคนมาจังหวะนี้เมื่อกี้กำลังจะแบบออกจากตรงนี้เลยนะทุกคนมีคนได้ candy อีกไหมทุกคนไม่ใช่แค่เรานะมีคนได้อีกตั้งสามสี่คนเลยนะทุกคนแล้วน่าจะได้ตีกันยาวๆนะนี่ประดับเอ็กมาไปขึ้นกุละอู้ขึ้นซัดบูเลือดเหลือครึ่งหลอดแสดงว่าขึ้นกุละแรงมากนะทุกคนไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่าวะ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ดาบหรือเปล่าหรือแบบได้ของแต่งหรืออะไรสักอย่างก็ได้แบบมาปลอบใจไงทุกคนจะได้แบบชิวๆมันมันจะมีการเรียกลูกน้องออกมาด้วยนะครับคือการเราตีลูกน้องเราจะมีสิทธิ์ได้อ่ะเขาเรนเดียร์ด้วยนะทุกคนแนะนำให้ตีลูกน้องก่อนค่อยมาตีบอสนะโอเคโอเคครับทุกคนบอสคริสต์มาสก็ใกล้ตายนะมาดูกันว่าพี่จะได้ของ drop ไหมนะทุกคนเฮ้ยไม่รู้ว่าวันนี้ดวงจะมีไหมนะน่าจะไม่มีแหละ <laughs> เขาว่าเราตีมาสองตัวแล้วนะทุกคนถ้ามีคนเสกอีกนี่ก็จะเป็นตัวที่สามเลยนะเดี๋ยวขอเช็คก่อนเอ่อเอาดาบรอเพราะเขาอ่ะตายละไม่ได้อะไรอีกแล้วเหรอโอ้โหโดโคตรสวยเลยทุกคนเฮ้ยไม่ได้เลยเลยทำไงดีวะทุกคน วันนี้เราคงไม่ได้ดาบกับเขาหรอกบ้างเหมือนจะมีคนได้อีกหรือเปล่าเอ้ยมีอีกเสกอีกแล้วอ้าวรอบนี้เสร็จพี่ละนอน นี่ไงนี่ดาบรอแล้วก็ฟันไปนี่คือ combo นะครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพี่เอาไปล่าค่าหัวให้ดูนะว่ามัน combo กันยังไงนะทุกคนโอเคจุดจบเป้งไม่รู้ว่าบอสมันจะลอยหรือเปล่านะเออเปลี่ยนเป็นเอ่อบวกเออบวกดาบดีกว่านะทุกคน skill แรงดีนะ บาทุกคนรับดาบไปดีเจ็บปะน่ะกระทืบไป ต่อยไปนะครับทุกคนรับดาบใกล้ตายแล้วนะทุกคนเราเนี่ยไม่ใช่ไอ้บอสใหม่นะ <laughs> พูดอะไรวะเนี่ย นี่ไงกระทืบพื้นไป แนะนำให้ตีลูกน้องมันก่อนนะเพราะว่ามันจะมีของ drop ที่เป็นหมวกแล้วก็อะไรอื่นอีกมากมายนะทุกคน โอเคช่างมาเถอะนะกระทืบนี่ไงอุ้ยอู้จะตายโอเคทุกคนตัดไปตอนบอสใกล้ตายเลยนะทุกคนไปกันเลย โอเคครับทุกคนอ้าวบอสตายแล้วโอ้ไม่ได้อะไรอีกแล้วนะตีทั้งสองตัวไอ้สามตัวนะทุกคนโอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามพี่ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวพี่มาล่าบอสใหม่ให้ดูนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วจ้า